สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสาปุสสเทโว เจ้าอาวาสรูปแรกของวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ทรงแตกฉานในภาษาบาลีอย่างหาใครเปรียบได้ยาก ทรงได้รับการถ่ายทอดความรู้ภาษาบาลีจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะยังทรงพระผนวด ทรงสอบผ่านปริญญาธรรมเก้าประโยคตั้งแต่ยังเป็นสามเณร จึงเป็นนาคหลวงสายปริญญาธรรมรูปแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงได้รับแต่งตั้งเป็นองค์คณะตรวจชำระพระไตรปิฎกภาษาบาลี เพื่อจัดพิมพ์เป็นหนังสือเผยแพร่ไปทั่วโลก และทรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัย ให้ทรงผูกพระคาถาตราแผ่นดินประจำรัชกาลที่ห้า และพระคาถาที่หน้าบันกระทรวงกลาโหม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย